สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดีตเคยถูกกีดกัน ปุ๊กกี้ ปริศนา และน้องเพบเบิลเจอกันอีกครั้ง ร่วมเฟรมในรอบหลายปี เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก หลังอดีตนักร้องสาวปุ๊กกี้ ปริศนา พรายแสง ได้เจอหน้าลูกสาวคนโตน้องเพบเบิลอายุ 21 ปี หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันเกือบ 6 ปีตามคำสั่งศาลที่ให้ลูกสาวอยู่ในความดูแลของบิดาคือต๋องวงทู ซึ่งเธอเคยได้เปิดเผยไว้ว่า กับลูกๆที่เกิดกับอดีตสามีของเธอ เธอทำได้เพียงแค่แชทคุยเท่านั้น และเธอก็เฝ้ารอจนลูกสาวบรรลุนิติภาวะ เมื่อวันที่รอคอยมาถึง ปุ๊กกี้และน้องเพปเปิลก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้น คุยกันมากขึ้นตามประสาแม่ลูก ล่าสุด ปุ๊กได้โพสต์อวดภาพปัจจุบันของลูกสาวคนโต น้องเพปเปิลถอดแบบความสวยมาจากคุณแม่เป๊ะๆซึ่งก็มีโอกาสได้มาเจอกันเนื่องในวันเกิดของคุณยาย ถือเป็นภาพใหม่ภาพแรกของแม่ลูก ที่แฟนๆได้เห็นทั้งคู่ร่วมเฟรมด้วยกันอีกครั้งในรอบหลายปี เป็นภาพที่น่าประทับใจ และมีทิศทางที่ดีขึ้น ที่หลายคนหวังว่าอนาคตคงจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักระหว่างแม่ลูกครอบครัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ